Better Me ชีวิตดีมีคุณภาพเริ่มได้ที่ตัวเรา เปิดประตูสู่การดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพในทุกช่วงวัย ภายใต้แนวคิด Adaptation for Longevity ปรับตัวในทุกมิติสุขภาพ ตรวจ DNA เพื่อรู้แนวทางป้องกัน รักษาตรงจุดเฉพาะบุคคลกับการตรวจแบบ Personalized Medicine สัมผัสนวัตกรรมด้านสุขภาพที่คิดค้นโดยคนไทยที่รองรับช่วงอายุที่ยืนยาว
ก็จะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหาร การออกกำลังหรือว่าอารมณ์ค่ะ ซึ่งเป็นหลัก 3 อ ที่มูลนิธิทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
สัมผัสวิถีชีวิตใหม่ที่จะทำให้คุณสุขภาพดีมีคุณภาพ
สุขภาพที่ดีอะค่ะต้องมาจากการกินแล้วก็เพื่อให้ร่างกายข้างในอะค่ะมันสุขภาพร่างกายที่แบบดีอยู่แล้วลำไส้เราดีทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายเราก็จะดีไปด้วยค่ะ
สำหรับการที่เราจะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ยั่งยืนได้อะครับก็อย่าคิดว่าเราจะต้องทำให้ได้ภายในไม่กี่ปีเนาะเพราะชีวิตมันก็คือการวิ่งมาราธอนนะครับผมค่อยๆไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวเรื่อยๆแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าวันนี้เรามาผิดทางไม่เป็นไรไม่ต้องต่อว่าตัวเอง อย่างน้อยเดินกลับมาแล้วก็หันไปทางที่ถูกแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆอะครับให้มันเป็นชีวิตแห่งการเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราเรียนรู้ไปได้เรื่อยๆเนี่ยความยั่งยืนทางจิตใจ ความยั่งยืนทางกาย ความยั่งยืนของเรามันก็จะตามมาด้วยเองครับผม
ชีวิตดีมีคุณภาพเริ่มต้นที่ตัวเรา
สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา เย้
ไทยเบฟมุ่งมั่นเป็นพลังขับเคลื่อนความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน